นะคิดถึงมากๆนะของเรานะ เอ่อ วันนี้ก็จะมีโอกาสพบกับชาวจังหวัดนครราชสีมา และก็หลายจังหวัดถ้ามามาด้วยในวันนี้นะครับเราคือคนไทยด้วยกัน นะเราต้องรักกันไม่ว่าจากที่ไหนก็ตามเพราะแผ่นดินผืนนี้คือแผ่นดินของใคร ของพวกเราทุกคนของประเทศชาติและประชาชนนะครับ ดีใจที่วันนี้ได้มาพบกับพ่อแม่พี่น้องที่นี่ เมื่อสักครู่ตอนเย็นก็ได้กราบสักการะท้าวสุรนารี แล้วนะครับถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง ผมเองก็ให้เหรียญท่านตลอดเวลาที่คอเนี่ยนะเพราะถือว่าเป็นลูกหลานย่าโมอย่าทอดทิ้งผมนะ เพราะโคราชนี่เป็นบ้านเกิดของผมยืนยันผมเกิดที่นี่แน่นอน นะใครจะบอกผมเกิดที่ที่ไหนผมไม่ทราบอ่ะแต่ผมเกิดที่นี่ผมเกิดในค่ายในค่ายสุรนารีเนี่ย ตำบลโพกลางนี่แหละใช่ไหมอำเภอเมืองเนี่ยนะ แล้วก็ อืมคุณแม่ผมเป็นคนชัยภูมิ นะเพราะฉะนั้นก็เลือดอีสานก็เต็มตัวผมนั่นแหละนะยังไงก็ตาม ก็อยู่ในกายของผมมาตลอดเวลา แล้วคนอีสานนี่เป็นไงคนอีสานเป็นไง ขยันขันแข็งอดทน ผมก็ได้เลือดอีสานนี่แหละ นะที่อยู่กันมาถึงทุกวันนี้นายกก็พยายามผมผมผมไม่ใช่นายกนะ นะ ผมก็ยังทำให้ดีที่สุดไม่เสียชื่อคนอีสาน วันนี้ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มารับผมวันนี้นะครับผมถือว่าเป็นกำลังใจให้กับผมและก็คณะของพวกเราพรรครวมไทยสร้างชาติทุกคนได้มีกำลังใจในการที่จะทำเพื่อชาติบ้านเมืองนะครับผมเกิดที่นี่เราย้ายไปลพบุรี แล้วก็ไปอยู่กรุงเทพนะจ๊ะแล้วก็เป็นทหาร นะไม่ว่าอยู่ไหนก็ตามผมก็ยังคงความเป็นลูกอีสานหลานหลานย่าโมเสมอมา ยอมรับผมหรือเปล่ายอมรับผมด้วย อย่าทอดทิ้งผมนะลูกอีสานนะนะ คนอีสานนี่เป็นนักสู้ ถ้าย้อนกลับไปนานนะไปถึงอดีตที่ผ่านมานะ ลองดูสิครับพวกเราเนี่ยเวลาว่างจากงานว่างจากนาก็ไปทำอะไร แรงงานใช่ไหม แรงงานต่างประเทศก็ไปแรงงานในประเทศก็ไป เราเนี่ยชาวอีสานเนี่ยไปสร้างตึกละฟ้าจำนวนมากที่อเมริกาโน่นน่ะ ใช่ไหมจำได้ไหมไปก่อนเนี่ยโอ้โหไปกันเต็มไปหมดเลยนะเราไปสร้างบ้านสร้างเมืองเขาด้วยต่างประเทศเขาสร้างในประเทศเราก็สร้างนี่คือพี่น้องชาวอีสานของพวกเรานะจ๊ะวันนี้เราก็จะต้องมีการพัฒนาต่อไปนะครับให้ดีที่สุดสำหรับชาวอีสานของเรา จังหวัดเรานั้นเป็นประตูสู่ภาคอีสานผมให้ความสำคัญตรงนี้นะครับนี่คือประตูสู่ภาคอีสาน ไม่ว่าจะไปขอนแก่น